สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพทุกท่านครับวันนี้ sappahera นะครับก็จะนำท่านผู้ชม มาพบกับเกม NFT ที่กำลังจะเปิดตัวใหม่เนาะนะครับก็ขอบคุณ ที่ให้เครดิตทางทางทางเพจนะครับทางช่อง I Learn a Lot เนาะนะครับท่านก็แนะนำมาผมก็มาเปิดดูแล้วก็ นำมาฝากท่านผู้ชมกันเนาะนะครับ ก็เกมนี้ยังไม่เปิดตัวนะครับเท่าที่ดูดูแล้วเนาะนะครับ ก็ มี white paper ออกมาแล้วนะครับท่านใดที่สนใจอยากจะอ่านก็ไปอ่านดูนะครับเดี๋ยวจะทิ้งลิงก์ไว้ให้นะครับข้างล่าง นะครับเป็นเกมลักษณะ ฟาร์มเนี่ยใครเล่น Harvest Moon เมื่อสมัย หลายปีมาก่อนนะคนรุ่นอายุ เท่าๆผมเนี่ยประมาณ สามสิบปลายๆนะครับก็น่าจะเคยเล่นกันมาแล้วนะหรือว่า อายุอ่อนกว่านี้นะครับแล้วเกมแนวนี้นะครับเกมปลูกผักอะไรเลี้ยงสัตว์ต่างๆเนี่ยนะครับเป็นเกมที่น่าสนใจทีเดียวนะครับดูกราฟิกแล้วก็ Official Project นะครับ on Bitkub ของคนไทยด้วยนะครับ เดี๋ยวมาดู White Paper กันนะครับ เขาว่ายังไงนี่ ผมอ่านไม่ออก นะครับภาษาอังกฤษ Build your farm sell your crop นะครับ Export คนเด็ดเดี๋ยวแปลเป็นไทยก่อน อ่าโอเค ทำฟาร์มนะครับแล้วก็สร้างรายได้เนาะน่าจะเป็นประมาณนั้นนะครับ ก็น่าสนใจทีเดียวนะครับ เกมลักษณะนี้เนาะ นะครับ แล้วก็มันน่าจะเพลินดีนะครับผมว่านะนะครับทางทางผู้พัฒนาเขาพัฒนา นะครับต้องคอยดูเนาะนะครับ พัฒนาโดยใครเนี่ย Extend นะครับ ในประเทศไทยเอาในประเทศไทยของเราเองนะครับเนี่ยครับ เครือข่าย Bitkub อย่างเป็นทางการด้วยนะครับ ไม่ต้องเสียค่าธรรมเนียมค่าแก๊สเพื่อเริ่มเล่นเกมนะครับ น่าจะเป็น NFT เป็นแบบ Free to Play นะถ้าถ้าถ้าเดานะครับแต่ต้องคอยดูต่อไปเนาะ นะครับ ก็ดูเวอร์ชันเอกสารของเขา เวอร์ชัน ศูนย์จุดห้า เร็วๆนี้นะครับ ก็จะเริ่มเข้ามาใช้จริงแล้วแหละนะครับ มีเป้าหมายแรงบันดาลใจอย่างไรนะครับแนวคิดก็เพื่อ สร้างเกมเพื่อรับรายได้นะครับ แล้วก็ อ่านดูนะครับลองอ่านดูเนาะผมก็จะ ไม่พูดอะไรมากเพราะว่ายังไม่มีข้อมูลเท่าไหร่นะครับท่านก็ต้องศึกษาด้วยตนเองนะครับ แล้วก็พวก อ่าเกมสำหรับกลุ่มเป้าหมายนะครับเนี่ยผมเข้ามาอ่านดู ก็เขาทำมานะครับ อายุที่กำหนดเป้าหมายเนี่ยสิบแปดถึงสี่สิบนะแต่ถ้าถ้าอายุมากกว่าก็น่าจะเล่นได้นะครับน่าจะไม่มีระบบอะไรที่ค่อนข้างซับซ้อนเท่าไหร่นะครับเกมลักษณะนี้นะครับท่านก็เล่นได้อย่างเพลินๆเลยนะผมว่านะครับปลูกผักเลี้ยงปลาเลี้ยงสัตว์ ทำอะไรต่างๆนะครับก็ได้ผลผลิตมาแล้วก็นำไปขายไปแลกเปลี่ยน ขยายฟาร์มอะไรประมาณนี้นะครับ เท่าที่เคยเล่นเหมือน Harvest Moon เมื่อหลายปีก่อนนะครับ ก็เพลินดีด้วยนะครับ นะ นะครับ คุณสมบัติอะไรต่างๆเนี่ยก็เปิดดูนะครับ มีสร้างตัวละครนะครับเนี่ย กดเข้าไปดูซิมียังไง นี่ตัวละครนี่นะครับ นี่ตัวละครครับ ก็จะมีตัวละครนะกราฟิกสวยงามนะครับ สวยงามเป็นตัวการ์ตูนน่าสนใจทีเดียวนะครับ เกมนี้ นะครับ การปรับแต่งเป็นอย่างไร นะครับ นี่ อันนี้ไม่แน่ไม่แน่ใจว่าออกมาเป็นเวอร์ชั่นในมือถือด้วยแล้วก็ใน พี ซี ด้วยหรือเปล่านะครับเดี๋ยวต้องรอชมต่อไปนะครับ ผมก็ยังไม่ทราบท่านใดทราบก็ก็ก็บอกด้วยนะครับ ตัวละครสามารถติดตั้งอุปกรณ์ได้เนี่ยเยอะแยะเลยครับ มีขวานมีอะไร เนาะถ้าเกิดใครได้ไอเทมดีๆ ก็น่าจะ หาผลผลิตได้เยอะ ผลผลิตเยอะก็นำมาขายได้มากนะก็เป็นเงินตราแลกเปลี่ยนเป็นระบบ economy ในเกมนะครับ นะทำฟาร์มด้วยนะครับ มีการทำฟาร์มนะครับ เฮียวฟาร์มนะครับ ว่ากันไปเนาะนะครับ มี เมล็ดพันธุ์นะครับ NFT staking ด้วยนะครับ แล้วก็มีการ staking เนาะ นะครับ มีร้านค้า นี่น่าสนใจทีเดียวครับ อืม นี่เห็นไหมครับ รูปภาพเนี่ยเหมือน Harvest Moon เลยสมัยก่อน <laughs> นะครับ น่าสนใจครับ ท่านใดที่มีความทรงจำดีๆเกี่ยวกับ Harvest Moon ก็คงจะจำได้เนาะ นะครับ เนี่ยมีเมล็ดพันธุ์ ต่างๆนะครับมะเขือเทศข้าวโพดกะหล่ำปีดอกทานตะวันดอกอะไรเงี้ยนะครับ ประมาณนั้น วิธีการเล่นประการแรกนะคุณก็มีโทเค็น เป๋าคุณนะครับ เชื่อมต่อกันนะปกตินะครับ ซื้อกับ อะไรเนี่ย โอเคนะครับ เดี๋ยวต้องหาดูข้อมูลนะครับ อ่าเกมโลกดู แมปของเขานะครับ โอ้เยอะแยะมากมายเลยนะครับเนี่ยมีให้เลือกนะครับ ลองอ่านดูนะครับ ประมาณนี้นะครับ ลองเข้ามาดูกันนะครับ สวัสดีครับ